สวัสดีครับ แล้ววันนี้เช้าของวันที่สองของการเดินทางนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะครับ อยู่ตัวเมืองพิษณุโลกเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในดีกว่านะครับ นี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปเข้าดูข้างในกันนะครับ นี่คือหอเกียรติยศเนี่ยครับ นี่ นี่นะครับเป็น ประวัติและผลงานของจ่าสิบเอ็ด ดอกเตอร์ทวี บูรณเขตนะครับ นี่เป็นของเกียรติยศ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่เป็นเครื่องมือเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอาคารห้านะครับ จะให้ดูนะครับ นี่ เป็น เป็นการข้างในก็คือเทิดพระเกียรตินะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเดิน โน่นนะครับ นี่ ใช่ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์คือบ้านจ่าทวีก็โน่นเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ข้าง ตรงอันนี้จะเป็นรถนะครับ ก็มีโน่นครับ นี่เป็นส่วนประกอบของนี่เป็นสถาปัตย์นะครับ แบบไทยๆเลยนะครับ นี่ นี่จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับนี่คือ ดาบ แล้วก็มีปืนนะครับ นี่ ข้างบนก็คือเป็นธงชาติไทยในอดีตนะครับ ก็มี นี่เลยนะครับ อันนี้คือบ้าน เรือนไทยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพของแม่น้ำน่านไหลผ่านใจกลางเมืองพิษณุโลกภาพไทยก่อนปีปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเดินไปโดนตรงนู้นดูนะครับ นี่เป็นเรียกว่า ลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีสแตมป์ราคาตรงนี้ นะครับ ของอดีตเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ขนมชาม ออกมาเป็นจำลองนะครับ นี่นี่ อันนี้เป็นเครื่องดนตรี ตีจักเข้นะครับ นะครับ อาคารที่หกนะครับนั่นก็คือจักรยานแล้วก็มี เรือ เรือตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นของ ส่วนต่างๆของนี่นะครับเขาเรียกว่าดนตรีพื้นบ้านแล้วก็มีของใช้นะครับแล้วก็มี มีอัน อะไรวะอ๋อ ที่เป็นเอาของไว้สำหรับ การใช้นะครับ ใช้เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากเลยนะครับ นี่ก็คือ รูปหอย ทุกอย่างนะครับ ที่มาจัดแสดงไว้ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะพาไปชมกันต่อ เนี่ยครับมาถึงชั้นบนแล้วนะครับ นี่ อันนี้เรียกว่าเสื้อผ้านะครับหรือว่าเครื่องแต่งกายนะครับ นี่ นี่จะเป็นของเล่นนะครับ นี่ก็คือทีวี ก็มี เก็บของสมบัติไว้ตรงนี้ครับ มาถึงอาคารนี้อาคารที่เท่าไหร่ครับ
อาคารที่สามค่ะ
ครับอาคารที่สามนี่ก็เป็น ผ้าไหมนะครับ แล้วก็จะมีเรือนที่เป็นบ้านแบบไม้ๆนะครับนี่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ
ฮะกระต่ายขูดมะพร้าวครับ
อ๋อกระต่ายพรมพร้าวนะครับ เอาไว้สำหรับ สำหรับอะไรนะครับ
สำหรับให้ผู้หญิงนั่งครับ
อ๋อให้ผู้หญิงนั่ง ครับ อันนี้ ผ้าทอไหมนะครับเราเรียกว่าผ้าอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อผ้า ผ้าซือนะครับขออภัยนะครับผมพูดผิดคำว่าผ้าทอไหมครับไม่ใช่ผ้าทอไหมนะครับ ขอโทษทีครับขอ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ คือมือทอผ้านะครับ นี่ อันนี้เป็นเฝ้าไว้นะครับระวังกระจก นี่เป็น สีธรรมชาติจากพื้นนานาชนิดนะครับ นี่นี่ก็เป็นเหมือนกัน กันที่เคยพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่เป็นหม้อทำกับข้าว นะครับ นี่เป็น เครื่องเขิน ของภาคเหนือตอนบนและประเทศใกล้เคียงราวอายุศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตรงนี้ครับโอ้โหเก่ามากเหลือเกิน ครับ นี่จะเป็นอันนี้เรียกว่า วิวัฒนาการเหรียญกษาปณ์ไทยในสมัยต่างๆนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญ ต่อจากนั้นก็คือธนบัตรนะครับ นี่ตั้งแต่สมัยรห้านะครับร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ธนบัตร ที่เป็นชนิดต่างๆใช้มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ นี่จะเป็นเครื่องมือจับสัตว์น้ำ นี่นะครับ แล้วต่อจากนั้นก็คือนี่เลยครับ มีควายด้วยนะครับ แล้วก็เป็น สำหรับอันนี้เรียกว่าเคี้ยวนะครับ นี่ ทั้งชาวไร่ชาวนาที่จะมาทำงานเป็นนานะครับ นี่ ของเครื่องแต่งกายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่จะเป็นเครื่องมือ นะครับ นี่ นี่ อันนี้จะเป็นแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ นี่ เรามาถึงชั้นบนนะครับ นี่คือของเด็กเล่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ของเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะครับนี่ โอ้โบราณนะเนี่ย อดีตเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของใช้ทั่วไป แบบเก่าๆเลยนะครับ นี่ ดนตรีการละเล่นก็มีนะครับ เป็นอาวุธโบราณก็มีนะครับ ขึ้นดนตรีมังคละ นี่ มันจะเป็นหุ่นกระบอก นี่นะครับหุ่นกระบอกเป็นจำลอง เครื่องมือช่างก็มีศาสนาและความเชื่อนะครับ เดินไปเรื่อยๆ โอเค เอาละครับหลังจากที่ได้ชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันต่อครับ เอาละครับเรามาถึงที่วัดจุฬามณีครับซึ่งเป็นวัด ที่เก่าแก่นะครับ ของอำเภอ เมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ ที่นี่ครับที่ตำบล ท่าทองเนี่ยครับเราจะพาไปดูกันนะครับ
พูดไปเรื่อย
ซึ่งเป็นปราสาทนะครับที่เก่าแก่เลยครับแต่น่าเสียดายก็ถูกทำลายไปนะครับ อย่างนี้แล้วก็มีวัดสีขาว ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ เอาละครับหลังจากที่ผมเที่ยว ตัวเมืองพิษณุโลกเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะกลับไปดอนเมืองนะครับ พรุ่งนี้ก็เช็คอินนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันนะครับ